สวัสดีคุณผู้ชมที่หล่อเท่และน่ารักทุกคนนะครับผม อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว อากอนนะครับผม ตัวนี้เป็นเผ่ายมทูตนะ สังหารควินซี่ เลเวลท่าไม้ตาย อัพเลเวลสิบนะครับ คุณสมบัติ soul เป็นลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นสาย เอส พี นะ status ตั้งต้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เลเวลห้าสังเวียนจะเป็น super armor นะ เลเวลสิบเป็นความเสียหายท่าโจมตีแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะสังเวียนเป็นความเสียหายท่าโจมตีแรงบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ พลังกดดันวิญญาณบวก เก้าสิบ อันนี้ปานกลางนะ ตัวนี้พอเล่นสังเวียนคำๆได้ แต่ว่าเคลียร์มอนไม่ค่อยทันตัว meta นะ ตัวนี้เป็นโจมตีไกลนะครับ เป็นโจมตีสีฟ้า มีโจมตีปกติกับ skill หนึ่งอ่ะ เป็นสถานะไฟลวก ถ้าติดสถานะนี้ศัตรูจะเลือดลดลงเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ skill สองกับสามอ่ะ ไปติดแผลฉกรรจ์ ถ้าศัตรูติดสถานะนี้เลือดจะลดลงเป็นระยะเวลาหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ถ้าไม้ตายเป็นติดสถานะไฟลวกนะครับ Ability เด่นๆ ตัวนี้คือยกเลิกกาดศัตรูนะ เอ้ย Passive กับ Ability เด่นๆ มียกเลิกการศัตรู ลด ลดเวลาแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้น้ำหอม ยี่สิบ นะครับ น้ำหอม ยี่สิบ ผมใส่เป็นลดค่าป้องกันกับ เมื่อพลังกายเต็มบวกโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้อีกอย่างที่เด่นๆ คือจำนวนยาเสริมพลัง น้ำหอมเล็ก น้ำหอมใหญ่ บวก ห้า นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม drop หยาดน้ำด้วยนะ ตัวนี้ แล้วก็มีทีมปาร์ตี้ยมทูตธาตุความเร็วบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายทั้งหมดของยมทูตธาตุความเร็วบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทีมปาร์ตี้เพิ่มความเสียหายให้ยมทูตธาตุความเร็วบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับยมทูต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับยมทูตในปาร์ตี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ให้ skill ออกเร็วขึ้น ตัวนี้ ability เด่นๆ ประมาณนี้ เซตไอเทมที่ผมจะใส่เนื่องจากตัวนี้เป็น เอส พี สาย เอส พี ผมจะใส่เป็นพลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามช่องเลยนะ แล้วก็ถ้ามีบทชาสามารถใส่แทนหมวกได้ด้วยนะ แต่อันนี้ผมรีวิวผมจะใส่ที่ทุกคนหาได้ง่ายๆนะครับ ลิงก์ที่ผมจะใส่เป็นลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามช่องเลยนะครับ ตัวนี้เอามา test ในดันน้ำหอมใหญ่นะ movement ตัวนี้ปานกลางนะครับผม skill หนึ่ง skill สอง skill สองจะเป็นบอลกิ้งค่อนข้างไกลอยู่นะ ท่าตีปกตินะครับ ตัวนี้ movement กับท่าตีมันดูตะมุตะมิมากๆเลย ท่าสามนะ ท่าสามเต็มจอนะครับ คือ gameplay มันก็ค่อนข้างโอเคนะตัวเนี้ย เนี่ย ท่าสองมันก็ไกลอยู่ แต่ไม่ไกลมาก พอดูดีๆแล้ว โอเค ท่าสามเต็มจอ กันบ่อแช่แข็งนะครับ ไม่ได้กันพิษ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ตีปกติ ตัวนี้ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ เป็นตัวละครฟรีนะ ออกจากตัวฟรีได้ แต่ถ้ามาอยู่หลังตู้ก็เป็นตัวที่ถ้าเปิดได้ก็ไม่เกลือนะ ตัวเนี้ย ดูท่าไม้ตายกัน
ったくしょうがねえな。後のことは俺に任せろ。
รวมๆตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลย แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกัน นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน